ที่จบไปนะครับก็เป็น MV รักเธอแค่ไหนของหนูนาหนูธิดานะครับเป็นเพลงประกอบซิทคอมเรื่องยินเด็ดนะครับซึ่งเรื่องนี้มีโดมจารุวัฒน์เชี่ยวหลามเป็นพระเอกนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงโทรมาสิ นะโทรมาเลยครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลจ้า
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
หายไปนะ ก็ใครที่ชอบเพลงเมื่อกี้นะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ขอกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ตอนต้นรายการนะครับเรามี MV1 กับ MV2 นะครับวงพาราตะกับวงนอสนะครับอ่ะตอนนี้มารับสายครับฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรครับ
เซฟค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
เซฟค่ะ
น้องเซฟนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
15ค่ะ
15อยู่จังหวัดอะไรครับ
น่านค่ะพี่
เฮ้ย โอ้โห คนบ้านเดียวกันเฮ้ยคนบ้านเดียวกันเองนะครับอ่ะวันนี้ จัดมาหนึ่งอย่างครับอยากให้ ผมพี่เต้คนนี้ทำอะไรครับคนบ้านเดียวกันโอ้กระเมืองแล้วอ่ะ อยากให้ทำอะไรครับ
อยากให้พี่เต้อะเต้นเพลงจับ
เดี๋ยวเตรียมกันมาใช่ไหม อยากให้เต้นจริงๆใช่ไหมครับ
แน่นอนที่สุด
แน่นอน มาจัดไป อ่ะ music มาเดี๋ยวจะเต้นอย่างเต็มที่ จับมามัดแล้วให้อยู่ซะ เต้นไม่ได้แล้วอ่ะพอแล้วเหอะอันนี้ พูดเลยว่าเป็นครั้งแรกของเต้ได้เต้นเพลงจับ
น่ารักอ่ะ
มา อะไรนะครับ เดี๋ยวขอดูในห้องส่งแป๊บนึงมีใครคุยโทรศัพท์อยู่บ้าง ไม่มีนะครับอ๋อนะครับอ่ะให้น้องเซฟนะครับ request มาหนึ่ง MV ครับอยากฟังเพลงไหนครับ
รักเธอคนเดียวของพี่เก้า
นะเดี๋ยวพูดช้าๆฟังไม่รู้เรื่อง
รักเธอคนเดียวของพี่เก้าจิรายุค่ะ
อ๋อรักเธอคนเดียวของก้าวจิรายุนั่นเองนะครับอยากฟังมากใช่ไหมครับถ้าอยากฟังมากไปฟังกันเลยครับ